ข่าวด่วนครับข่าวด่วนครับ ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วน ข่าวด่วนสุดๆนะครับ มีหญิงปริศนาลบคลิปนะครับ นะครับ มีคนลบคลิปนะครับ ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วนนะครับ อ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ นิทานนะครับนิทาน ล่าสุดที่ครับ อีดำนะครับ ลบ <coughs> ลบไลฟ์สดไปแล้วครับ ลบไลฟ์ไปแล้วครับ ข้อมูลจากจระเข้ครับ ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้ นะครับสี่ครับ สันดานหมาจริงๆมึงนี่ นะครับ ทำไมชอบลบอ่ะ แล้วลบคิดว่าลบลบทันเหรอ ไอการที่นำคลิปเสียงข่าวมาเปิดอ่ะ จะคิดว่าเธอคิดว่าเธอทันเหรอ ฮะ สันดานของเธอเนี่ย เธอคิดว่าเธอทันเหรอ ฮะ ถามมาสิ เพราะฉะนั้น ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะ ลบก็ไม่ทันหรอก อย่าลืมดิว่า อย่าลืมสิว่า อย่าลืมสิว่า ชาววัน เขาเป็นนักดูด ใช่ปะ เออ ลบยังไงก็ไม่ได้หรอก ลบไปเถอะนะครับ นี่ไรอันนี้ถ้ารู้นะ ที่มันลบเนี่ยมันมีคนเตือน ดำเนี่ยมันมีคนเตือน นะครับ มีคนเตือนมัน เพราะว่ารู้อยู่ว่า แคะโค้งต้องจะร้องเรียนอยู่ แล้วยิ่งไปลงอย่างนั้นอ่ะ มันก็คือหลักฐานอ่ะ ใช่ปะ เออมันก็เลยลบ แต่ไม่ทัน จระเข้เขารู้สันดานมึง ว่าไลฟ์ไหนที่มึงเสี่ยงที่มันจะลบน่ะ เขาก็จะดูดไว้ก่อนใช่ปะ เออ นะครับ สันดานลบไลฟ์เนี่ยเลิกเลิกได้เลิกจะเลิกได้กี่โมง ฮะ จะเลิกได้กี่โมง ถามดิ ว่าจะเลิกได้กี่โมง ไอ้ที่ ลบไลฟ์เนี่ย เลิกได้เลิกซะ ใช่ปะเออ มันไม่เป็นผลดีหรอกเข้าใจปะ นะ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วยนะ เออ อะไรที่เบาได้ก็เบาเว้ย อะไรที่มันเสี่ยงตัวเองก็อย่าไปทำ ได้ปะ ช่วงนี้มึงช่วงกูบอกแล้วช่วงนี้ดวงมึงตก หมอดูทำนายแล้วดวงมึงตก ได้ปะ เออ หมอดูอ่ะเขาทำนายแล้วว่าดวงมึงไม่ดี ได้ปะ นะครับดวงมึงตกอย่างหนัก เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดวงขึ้นเนี่ย ก็ต้องไปแก้ ได้ปะ ไป repair ทำ repair ได้ปะ เออ นั่นคือเสริมดวงด้วยการทำ repair ทำนม มึงจำมึงไม่เชื่อเรื่องมึงมึงเชื่อกูดิ หมอหมอ หมอทีแม่งทำนายไม่ผิดหรอกมึงต้องไปทำ repair เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ วันที่สามนี่ ตำรวจมาเยอะ นี่ไงหนูไปทำ repair มาแล้ว เฮ้ย นี่ไงครับสารวัตรหนูไปทำ repair มาแล้วนะ เอ้ย แล้วก็สารวัตรขา หนูไปทำ repair มาแล้ว <laughs> นะ ดำมึงฟังกูให้ดีๆนะ ช่วงนี้มึงดวงมึงตกจริงๆมึงเชื่อกูดิ มึงต้องไป มึงต้องไป แก้ดวง ไปแก้กับอาจารย์ไหลอะ ใช่ปะ เออ ไปแก้กับอาจารย์ไหลก็ได้ไปแก้ใครก็ได้ อืม ผมเบื่อเส้นทางนี้มากเลย ก่อสร้างแม่งมาชาติมึงไม่เสร็จเลย นะ เออ เพราะฉะนั้น มึงไปแก้กับไหลก็ได้ นะไปแก้กับไหลก็ได้ นะ หรือว่าไปไปแก้ดวงด้วยการทำนมมาได้ไปเถอะ ในการเสริมดวงให้ปะ เออเสริมบารมีตัวเอง ใช่ปะเออ เสริมจิมิจิมิตัวเองอะไรเงี้ยมันเป็นการเสริม ใช่ปะเออ นะ ฝากไว้คิดพิจารณาด้วย นะ <laughs> แก้ดวงแล้วกันแก้ดวงแล้วกันไป repair เออกระท่ากระท่า จริง มันต้องไปแก้ดวงแล้วกันไป repair นะครับ อืม ถ้ามันแก้ดวงแล้วการไป repair นะ แจ๋วเลยอ่ะ จริง สิบสามมือบอก <coughs> สิบสามนี้ สารวัตรมา สารวัตรขา เป็นไงคะ หนูรีแพร์มาแล้วค่ะ อืม นายดี ไอไอ เอาให้มากดไลค์ให้ผมด้วยครับกดไลค์ไปกดไลค์ไป กินอมก่อน อมก่อน นะ ช่วงนี้คลิปน้อยสิครับวันนี้เมื่อวานก็น้อย นี่ก็น้อย ร่างกายไม่ <coughs> ก็ ดำฟังไว้ดีนะ นิสัยสันดานชอบโกหกเนี่ยมึงเลิกได้มึงจะเลิกกี่โมง ฮะ กูถามเนี่ย นิสัยสันดานโกหกเนี่ย จะเลิกกี่โมง ฮะ แล้วสันดานลบคลิปนี่จะเลิกกี่โมง ฮะ กูถามหน่อยดิ โธ่ หลังแตก ไม่รู้จะหาคำไหนมาด่านะสิครับ สมองไม่โล่งครับสิ คิดคำด่าไม่ทัน รอให้สมองดีๆก่อน นะสิก็ขอบคุณทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มีให้มาครับเนาะ อ่าประมาณนี้นะสิครับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นแค่นิทานครับ